ปลา โอ้โห เต็มแล้วเนี่ย ตู้เก่ามันจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่เราขายไปแล้ว ห้าสิบยูโร อันนี้ซื้อใหม่ ร้อยยี่สิบเก้ายูโร เล็ก ปลาหมึกนะคะ
ไม่ตรงเม็ด
กบ ฮอทดอก หมูนะคะ ไข่ แครอท อะไรคุณ โอ้ย สามีนางตุนนะคะ หมูสับ ขนมปัง แคปของลูกนะคะ ต้มก๋วยเตี๋ยว นี่ ขนมปังฝรั่งเศส อันนี้ฝรั่งเศส ชอบตุนของอะ น้ำข้าว ซอสนะคะ นี่น้ำโซชา อันนี้น้ำอะไร น้ำข้าว แตงดอง ปลากระป๋อง เล ขนม ตุนทีก็ขี้เกียจเรียงค่ะ นางชอบตุนอะ อาหารกระป๋องของนางเวลาไปทำงาน แบบเร่งด่วน อันนี้อะไร โรมันปลากระป๋อง ป๊อปคอร์น อุด้งนะคะ ซอสกรี แป้งโกกิ แปะกล้วย อร่อย บิลลี่ตุนของกินนะคะ เยอะเกินไปไหมเนี่ย เราก็แช่ช่องฟิต มะระนะคะ ก็ใช้ ของร้านไทยหมดเท่าไหร่ ยี่สิบเก้ายูโรห้าสิบ เต้าหู้ ขิงนะคะ วันนี้นะคะ ร้อยสี่สิบสี่ กับของไทย ยี่สิบเก้า มีผักอะไรบ้าง